แมวเม้าท์ Reaction Behind the Scene ของ Pluto นิทานดวงดาวความรัก EP 3 และ EP 4 จ้าหูยคือ หลังจากที่เรา ได้ทำการดู Pluto มาจนถึง EP ปัจจุบันแล้วเราก็มาตาม React เบื้องหลังของ EP 3 EP 4 กันนะทุกคนก็คือแบบ โอ้โห จริงๆเป็นซีรีส์ที่พูดได้เลยว่า สับสนและมึนงง คือแบบว่า ฉันเนี่ยเกิดคำถามมากมายขึ้นในซีรีส์ขณะดู คือแบบว่าหลาย ๆ อย่างเลยอะทั้ง ประเด็นสำคัญที่สุดเลยคือ น้องเมย์เนี่ยตาบอดจริง ๆ หรือเปล่า คือเหมือนไปอ่านเลื่อนเจอผ่านๆมาบางคนเขาบอกว่าตัวเมทวีในนิยายอะ คือตาหายบอดแล้วใช่ป่ะแต่ว่าคงรอจับเขาเรียกว่าอะไรอะจับพิรุธของ ตัวไออุ่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเออ แต่ว่าในซีรีส์อะก็ดูเหมือนจะตาบอดจริง ๆ แบบณตอนนี้ยังมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าที่แน่ๆคือน้องเมย์อะรู้แล้วว่า ไออุ่นไม่ใช่อบอุ้ม เออ แล้วแบบแฝงตัวเข้ามาแทนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบ โอ้ my god มาก ฉันดูแบบว่า EP ล่าสุดแล้วฉันแบบ โอ้ my god โอ้ my god เออ นั่นแหละ แล้วเดี๋ยว EP หน้าเนี่ยเขาก็จะไปจับโป๊กันที่ต่างจังหวัดใช่ไหม ฉันก็เลยแบบแวบๆมาดูเบื้องหลังของ EP 3 EP 4 ที่ยังค้างเอาไว้ก่อนเลยว่าแบบเออ เบื้องหลัง EP 3 EP 4 เป็นยังไงบ้าง นั่นแหละทุกคนก็ไปดูเลยนะคะว่า โอเค โอ้ยโหเบื้องหลัง EP 4 7 นาทีเลยเหรอ ปกติมันแบบ5 นาที5 นาทีนิดๆ
ถึงจะเป็นดาวพลูโต
โคตรเท่โคตรอันตราย ทำไรอ่ะ
พี่แอฟอันนี้ได้ป่ะพี่แอฟ
ร้านชำ เออ คุณยายเขาแบบทำร้านชำ
ครับมาพัดลมมา
ตายได้เลยอ่ะ
เออ อ๋อ มันไม่ใช่ห้องแอร์เนาะ
แล้วมัน
อุ้ย
จนแบบนี้หลายคน แอร์สักตัวไม่ได้เหรอ
<laughs>
คนจนเรามีสิทธิ์ไหมคะ
ตายไออุ่น ห้องก็ไม่ใช่ห้องแอร์เอ็นดู
ปล่อยอารมณ์ได้เต็มที่เลย
โอ้ยเดี๋ยวนะ ฉันขอใช้เวลาระลึกแป๊บว่าใน EP 3เกิดอะไรขึ้นบ้าง
ดีนะห้ามไม่ทัน
ไม่ให้ยกก่อนนะ
<laughs> อ๋อ โกศลนะเป็นคนทำลายน้องเมย์อ่ะ
เป็นเพื่อนเมทาวีก็สบายแล้ว ฉันอยากจะสบายสบายแบบเพื่อนเมทาวีบ้างอ่ะ
นั่งสวย
กินอยู่แบบว่าร้านอาหารอยู่แบบ
เออ
ติดห้องแอร์เข้าใจปะ
ไม่เป็นไรเพื่อนเราแบบเราถึงลำบากแต่จริงใจก็
เออ
เป็นไง
คำเขาคมมากเลยอ่ะ
จริง
ขาหน่อยขา
เออแวนบอยสกอยเกิร์ลมาก
คิ้ว
จะบ้า
เมมปากเนี่ย โอ้ยแหวนเกินนะเด้
อ่า โคตรเทโคตรอันตรายอ่ะทุกคน สนุกเขาแหละ อ๋อ อันนี้ไข่เจียวกุ้ง
ตัวเรียบร้อยแล้ว น้ำมันเอาไว้ใส่ เธอถังขยะอยู่ข้างล่างนะเปิด พักแค่นี้ก่อนนะ
<laughs> อุ้ยน่ารักอ่ะ
สรุปกลับไป
น่ารักจัง
พี่ก็คงนะพี่
มันมีขวดน้ำอะไรไม่รู้อะโอเคแค่นั้นแหละ
อุ้ยน่ารั ก
พี่เต้ไปกาวตรงนี้มันมีชักอยู่เราสอบไม่ได้ไหมนะ
น่ารัก อุ้ยตายละเสียว
ปิ้งอะไรไม่รู้
<laughs> เออ ชวนกันซนมากเลยอ่ะ อยู่ด้วยกันแล้วชวนกันซนมากๆเลยอ่ะ
แล้วก็ปรับล้างให้ผมหน่อยเด้อ
โอ้ยอยากให้ซีรีส์ on แล้วอ่ะ
คุณถ่ายสอง
โอ้ยนี่คิวสองเหรอ
อยากให้มัน on แล้วอ่ะ
พี่จะออนแล้วเหรอ
โอ้นี่ตั้งแต่คิวสองเลยเหรอเนี่ย เอ๊ะน้องฟิล์ม
เมย์ก็อายเหมือนกัน ที่มีพ่อแบบ
ฉันมีอะไรที่ทำให้แกต้องอาย แกก็รู้แล้วว่าฉันเป็นใคร เมย์ กลับมาเดี๋ยวนี้เมย์มาคุยกันรู้เรื่อง
แต่ซีนพ่อแม่เดือดจริง
ที่น้องฟิล์มแคบอ่ะ
ขออันที่น้องฟิล์มแคบ
เออ น้องฟิล์ม
อันนี้เราขยับได้เลยนะ
รอให้ลูกใจเย็นแล้วค่อยกลับมาลูกใหม่กินกูค่ะ
น้องพี่เป็นเด็กตลกเหมือนกันนะ รับจ็อบเสริมแล้วพี่น้ำตาล
เรียนจัดไฟมานะว่า
เออไปเด็กนิเทศ
รู้สึกยังไง
เป็นไงบ้างเอ่ย
ถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่า
ไฟร้อนเหมือนกันนะทุกคนแบบว่าเวลาแสงประสาทเข้ามา ร้อนมาก
ถึงจะเป็นดาวพลูโต
ตอนเรียนน่ะ การได้ออกหน้ากล้องที่เป็นแบบแสงสาดมาอย่างนั้นนะคือแบบห้องแอร์เย็นมากแต่แบบตรงนั้นร้อนอะร้อนฉ่า
คัดก่อนคัดก่อนคัดก่อน เดี๋ยวลองเข้าดูได้ไหม
ถ้าจะเอาไปลงฝากอินเสิร์ตรูปเต่าใส่หมวกกันน็อกให้หน่อยได้ไหม ได้เห็น
ตอนนี้แหละ เพราะเมื่อกี้มันยาวไป
ตามผลเลย
โอเค
ลุยเลยนะพี่ เอาไงแน่ใจใช่ไหม
ตอนแรกก็ไม่คิดแต่พอน้องพูดแล้วเออเหมือน
ไปเลย
หมวกกันน็อกก็เหมือน
ตึ้งตกเกียร์ไป
น่ารัก เออ
ครับ
พระเมะ GMM ขี่มอไซค์ เซ่มาก
ดูไอ้นี่ไหมมินเนี่ยนอะมันจะมีซีนหนึ่งที่หัวหน้ามัน จะขึ้นยานแล้วมันทำตัวเหมือนมันจะออกรถเร็วอะ แล้วสุดท้ายมัน ไปให้สุดเลย
การ์ตูนเลี้ยงอีกคนละลูกฉันโอ้ยตายละ เออ เฮ้ย
เราซื้อแกง
มาพร้อมถ่ายเลยนะเอาเลยนะ พร้อมสเปคครับ
ถ่ายกันแถวไหนนะ
เอาเลยไหม สลีป
ใครเป็นไร อ๋อ อันนี้ดูในเบื้องหลังที่เป็นไลฟ์เฮาบุกกองแล้วคิวที่20กว่าใช่ไหม
เบื้องหลังความหวาน หวานทั้งตัวเลยอ่ะ
ไอติมเลย แกว่าเขาเปลี่ยนไอติมไปกี่แท่งคือมันต้องร้อนมากอ่ะ โอ้ยนี่ซีในศาล
พยานให้การว่าจำเลยตั้งใจพุ่งเข้าชนโจทก์และหลังจากรถชน จำเลยพยายามหนีใช่ไหมคะ
ขออนุญาตค่ะท่าน
และตอนแรกปอปอนบอกว่าเล่นเป็นคนดีนี่กี่โมงอะ
จึงไม่ควรเอาเหตุอื่นมากล่าวอ้างไม่ใช่หรือ
ไม่ใช่หรือ
อ่านของศาล มองผู้พิพากษา
รับว่าความให้ฟรีไม่คิดตังค์
โอ้โห
ผู้กำกับบีบมาว่า เราต้องเล่น
ยิ้มร้ายไหนยิ้มร้ายให้ดูหน่อยสิคะ ยิ้มร้ายก่อน อันนี้คือ
อันนี้ยิ้มตลก
ยิ้มร้าย
น่ารักกว่า
ใช่ ปั๊ม ปั๊ม
ซีนนี้น่ากลัวมากอ่ะถ้าเป็นนี่เจอในชีวิตจริงคือจะกลัวมากอ่ะสติแตก
ไปจ้องไว้ หนีไป
น่ากลัวมากเลยอ่ะ
หมู่บ้านเสมอปะ
หมู่บ้านเสมอ เฮ้ยเอ็นดู ทำไมต่องขนาดนั้นนะพี่น้ำตา
ไม่ขอเพียงส่งเสียงมา
อ่า จะไปได้ทันใดไปเลย
ใครมีมากด ใครมีลูกสาว
แล้วก็เคย
เออ
เอาน้ำตาล
โอ๊ยตายแล้ว ต้องเสริมเท้าเหรอ อ๋อน้องฟิล์มกับพี่นีนต้องเสริมเท้าเลยเหรอลูก เอ็นดูอ่ะ โอ้แต่เสียวจริง
ถ้าอย่างนั้น
ซีนดอกกุหลาบคือแบบโอ้ตายละ
ตอนส่งท้ายใช่ไหม
เอออย่างนี้ได้นะ
เออจุ๊บทีนึงอ่ะ
จับมือจับแขนไว้นะ action ปุ๊บก็ทิ้งตัวไปนะ
กินได้นะอุ่น
And action โฮม
เนี่ยเขากินแล้วเขารู้สึกผิดไง รู้ไหมว่าความรักเดินทางไวกว่าแสง ต่อให้ระยะมันจะไกลเท่าไรก็ไปถึงเธอ ห่างแค่ตัวไม่ใช่ใจ
เอ้ยน่ารัก
ดวงไหนก็ไม่กลัว
น่ารักไปซิวแต่โอ๊ย ถูกต้องลูก
ด้วยใจเธอ
ถูกต้อง
อยู่ที่ใดแต่ยังคิดถึงทุกนาทีเพราะคำว่ารักใช่ไหมดึงดูดใจให้เราขยับเข้าใกล้กันถึงจะเป็นดาวพลูโตก็ไม่ได้ไกลเท่าไร
เย้ เบื้องหลังก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิม เบื้องหลังก็ยังคงน่ารักเหมือนเดิม อุ้ยน่ารักมากเลย จบกันไปแล้วนะคะกับเบื้องหลังของ Pluto นิทานดวงดาวความรักใน EP 3 และ EP 4 ก็ ดู EP 3 EP 4 ผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วเนาะหลายอาทิตย์แล้วเราก็เลย แอบลืมๆบ้างนิดนึงว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นใน EP 3 EP 4 นะจนกระทั่งได้มาดูก็แบบอ๋อจริงๆอะใน EP 3อะซีนที่ชอบแบบว่า เป็นซีนที่ไม่ชอบแต่ชอบในการปะทะอารมณ์ นึกออกปะคือแบบ ไม่ชอบแบบนี้เลยอะแต่ว่าไม่เป็นซีนที่ ชอบอะ แปลกๆเนาะแต่ว่านั่นแหละคือซีนที่เมย์ทะเลาะกับพ่ออะคือแบบว่า เรารู้สึกว่าครอบครัวที่เป็น feel อย่างเงี้ยเยอะมากเลยที่แบบว่าคุณพ่อเขาจะมีความแบบชายเป็นใหญ่ใช่ไหมแล้วคุณแม่ก็จะเป็นรองอะไรอย่างเงี้ยแล้วลูกสาว ก็ fight คุณพ่อมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าที่เราใจเจ็บที่สุดคือคุณแม่อะเหมือนไม่ได้ fight เพื่อลูกไม่ได้ fight ช่วยน้องเมย์เลยอะเราคือแบบว่าตอนเราดูเราแม่ง sad ในหัวใจมากเลยว่าแบบ เมทวีอะจะต้องเจอแบบเนี้ยมาตั้งแต่เด็กอะเป็นความกดดัน แล้วก็พอตัวเองแบบว่าเป็น LGBT เป็นแบบว่ามีความ ชอบเพศเดียวกันอย่างงี้ใช่ปะก็ยิ่งโดนตัดสินไปอีกอะไรอย่างเงี้ยคือ ไม่รู้พูดได้ไหมนะแต่เรารู้สึกว่าการเป็น LGBT ที่เป็นเพศหญิงอะแม่งโดนกดทับยิ่งกว่า ยิ่งกว่าอีกอะ นั่นแหละมันแบบแซดนิดนึงเพราะว่าตัวเราเองก็เป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วก็ เรา แบบว่า มองความรักเป็นเรื่องของแบบว่าปัจเจกแล้วก็ ไม่ได้มองถึงเรื่องเพศอะไรอย่างนี้เหมือนกันอะแล้วก็เคยคบทั้งแบบมีคนคุยทั้งเป็นผู้หญิงทั้งเป็นผู้ชายทั้งเป็นอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้พร้อมกันนะไม่ได้พร้อมกันนะ นั่นแหละแล้วพอเหมือนกับเราเห็นซีนนี้ใน Pluto เราเลยรู้สึกว่าแบบแม่ง เป็นผู้หญิงแม่ง โดนกดทับอะไรหลายๆอย่างเยอะมากเลยอะแล้วแบบ sad พูดได้เลยว่า sad ดูซีนนั้นแล้ว sad มากแล้วคือแบบว่าอย่างน้อยอะมันควรมีใครสักคนในครอบครัวที่เป็นคนที่เราสามารถพูดคุยด้วยได้ใช่ป่ะแล้วก็ พร้อมที่จะปกป้องเราหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบอย่างน้อยอะมันแบบ แต่คุณแม่เขาแบบ นั่นแหละ มันก็เลยพอคุณแม่ก็อยู่ใต้อานัตของคุณพ่ออีกอะไรเงี้ยมันเลยรู้สึกว่าโหยกว่าเมทาวีจะเติบโตขึ้นมาได้จนแบบว่า เป็นสาวแกร่งขนาดเนี้ยข้างในเขาจะต้องแบบแหลกสลายไปกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วอะนั่นแหละ มันก็เลยเป็นซีนใน EP 3ที่แบบเราทั้งชอบและไม่ชอบ เฮ้ยช้ำใจส่วน EP 4อะที่แบบติดตาตรึงใจเราที่สุดเลยคือซีนที่ ชื่ออะไรนะลืมชื่ออีกละโกศลซีนที่โกศลมาทำร้ายเมย์อะคือแบบเราอะเข้าใจทุกตัวละครเลยนะว่า เมย์เนี่ยว่าความให้คนผิดเป็นถูก เมย์ว่าความให้คนผิดเป็นถูกอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหถูกรอดพ้นขนาดนั้นแต่ว่าคดีมันเบาลงอะแล้วก็ ฝั่งของโกศลเนี่ยเพื่อน ใช่ไหมที่เขาแบบว่า จากการโดนชนอะ มันก็เกิดความแค้นได้แต่ว่าโกศลก็ไม่มีสิทธิ์ไปทำอย่างนั้นกับเมทาวีเข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นอะถ้าในอนาคตอะเราสนับสนุนให้เมย์เอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะแบบว่า มันต้องเป็นไปตามกฎหมายอะแล้วแบบมาทำร้ายร่างกายกันอย่างเงี้ย นั่นแหละเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นซีนที่น่ากลัวมากๆเลยอะเราก็แบบ ใจเจ็บนิดนึงจริงๆ Pluto เนี่ยเป็นอีก เรื่องนึงเป็นซีรีส์อีกเรื่องนึงเลยนะที่แบบว่า โคตรจริงจริงจนฉันเริ่มแบบว่าโอ๊ยตายละปวดหัว รอลุ้นใน EP หน้าๆว่า คือ EP ที่ฉันดู EP ปัจจุบันน่ะ เมย์อะเฉลยมาแล้วว่าเมย์คุยกับพี่ชายใช่ไหมว่ารู้แล้วว่าไออุ่นกับอบอุ้มเนี่ยคนละคนกันแล้วคนที่ยืนอยู่ตรงนี้คือไออุ่น แล้วก็เหมือนจะสงสัยเจ้าโกศลด้วยใช่ไหมว่าเป็นคนที่ทำร้ายตัวเองหรือเปล่านั่นแหละ ก็รอเฉลย EP หน้าเหมือนจะไปต่างจังหวัดกันใช่ไหมนั่นแหละก็ต้องมารอดูกันพูดตายละ ฉันยังสงสัยอยู่ว่าเมทาวีเนี่ยตาบอดหรือเปล่าแล้วก็ เนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปวะน่าสนใจมากเลย Pluto อ่ะ เอาล่ะก็ถ้าใครอยากดูแบบว่าเบื้องหลังนะคะ เต็มๆเลย สามารถรับชมได้ที่ช่อง GMMTV Official นะคะ เป็น Behind the Scene เบื้องหลังของซีรีส์เรื่อง Pluto นิทานดวงดาวความรักสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะ ไว้แบบว่า EP หน้ามาแล้วก็มาดู Behind the Scene เบื้องหลังในกองแบบน่ารักกุกกุกกุ้งกิ้งกุ้งหม่ำกันได้ในคลิปหน้านะทุกคนไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย